สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวไทยมาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตมาถ่ายทำที่ของโครงการหลวงนะคะ มาถ่ายน้ำของโครงการหลวงก็จะมีอาหารหลายอย่างนะคะ นะคะ มี มีนมวัวผงด้วยนะคะ เห็นไหมคะ มีอาหารของโครงการหลวงนะคะ ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ให้ใครมาได้นะคะ แล้วมีโจ๊กลูกชิ้นด้วยนะคะ น่าทานมากเลยเห็นไหมคะ มีโจ๊กลูกชิ้น โจ๊กใส่ไข่นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ แล้วก็ คุกกี้นะคะ น่าทานมากเลยนะคะ เห็นไหมคะคุกกี้ แล้วก็น้ำผึ้งของโครงการหลวงนะคะ มาที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ครัวไทยได้มาถ่ายทำนะคะ มีหลายอย่างนะคะ เห็นไหมคะ มีโจ๊กแล้วก็นมวัวเป็นเม็ดอัดเม็ดนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ แล้วก็น้ำผลไม้ของบัวค่ะ ของดอยคำนะคะ เห็นไหมคะ น่าทานมากเลยค่ะ อันนี้ครัวไทยมาอุดหนุนของโครงการหลวงนะคะ วันนี้ครัวไทยได้ซื้อผักของโครงการหลวงแล้วก็เป็นอาหารของโครงการหลวง อันนี้ก็เป็นปลานะคะ เป็นปลาน้ำจืดนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ อันวันนี้ครัวไทยมาอุดหนุนของโครงการหลวงนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ ก็มีของต่างๆนะคะ มีทุเรียนด้วยนะคะ เห็นไหมคะ น้ำทุเรียนเห็นไหมคะ น้ำมังคุดนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ น้ำมังคุดดอยคำนะคะ น้ำว่านหางจระเข้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็น้ำถั่วสามน้ำสวถั่วห้าสีนะคะ ของดอยคำนะคะ แล้วก็มีน้ำลิ้นจี่นะคะ เห็นไหมคะ ของดอยคำนะคะ น้ำลิ้นจี่ น้ำสตรอเบอรี่นะคะ ของดอยคำ แล้วก็น้ำฝรั่งนะคะ แล้วก็น้ำผลไม้รวมนะคะ ของดอยคำนะคะ แล้วก็มีน้ำมะม่วงนะคะ แล้วก็มีน้ำเสาวรสเสาวรสนะคะ น้ำมะเขือเทศ น้ำผักรวมนะคะ และน้ำบลูเบอรี่นะคะ น่าทานเลยค่ะ แล้วก็มีน้ำเก๊กฮวยนะคะ ของโครงการหลวงทั้งหมดเลยค่ะอันนี้นะคะ อันนี้เป็นผลไม้อบแห้งนะคะ ก็มีมะม่วงนะคะ มีสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็มีบ๊วยอบน้ำผึ้งน่าทานนะคะ ของโครงการหลวงให้มาสนับสนุนของโครงการหลวงนะคะ แล้วก็มีกระท้อนอัดแห้งนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ แล้วก็มีฝรั่ง ฝรั่งอบแห้ง บลูเบอรี่อบแห้งนะคะ แล้วก็ขิงอบแห้ง แล้วก็มีมีมีเป็นบลูเบอรี่นะคะ เป็นแยมสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็มี มีน้ำบูเอสตรอเบอรี่เป็นแยมนะคะ แล้วก็แยมบ๊วยนะคะ แล้วก็แยมบลูเบอรี่นะคะ แล้วก็แยม แยมกุหลาบนะคะ แยมกุหลาบบลูเบอรี่เห็นไหมคะ น่าทานมากเลยเห็นไหมคะ ครัวไทยได้มาถ่ายทำนะคะ ในโครงการหลวงให้มาสนับสนุนนะคะ ของน่าทานมากเลยค่ะ แล้วก็มีผักสด ผักสดครัวครัวไทยไม่ได้ถ่ายนะถ่ายนะคะเพราะครัวไทยถ่ายไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นแยมนะคะ เป็นหลอดค่ะ พกพานะคะ เป็นสตรอเบอรี่นะคะ เป็นสตรอเบอรี่พกพานะคะ น่าพกพาค่ะ แล้วก็เป็นส้มนะคะ แยมส้ม ครัวไทยได้มาถ่ายทำนะคะ เดี๋ยวครัวไทยจะจบลงแล้วนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ต่างประเทศและ ซี ประเทศไทยให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ เพื่อทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ